สวัสดีครับ ผม Mr. Blue นะครับ
สวัสดีครับผม Mr. Blue นะครับเป็นคลิปที่ผมไม่คาดคิดว่าจะทำเหมือนกันซึ่งเป็นคลิปความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องคุนิฮาจิบุเล่ม4ถึงเล่ม5นะครับรายการนี้เป็นรายการที่ผมก็ไม่ได้ทำมานานเนี่ยมันจะเป็นรายการบอกความรู้สึกหลังจากที่ผมอ่านเล่มต่อเล่มนั้นจบพอผมอ่านเนี่ยคุนิเล่ม4เล่ม5จบเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะเอามาพูดเอามาบอกเล่าสักหน่อยนะก่อนที่ผมจะมาบอกความรู้สึกเนี่ยผมมาบอกเรื่องย่อของคุนิฮาจิบุหน่อยดีกว่านะครับเล่าถึงน้องทันโปโปะน้องก็ดูเป็นเด็กนักเรียนม.ต้นปกติเลยแต่มันจะมีกฎหมายตัวหนึ่งก็คือกฎหมายคุนิฮาจิบุนี่แหละจะสุ่มเลือกคนใดคนหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาคนหนึ่งทุกคนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องเมินเฉยคนที่ถูกเลือก1ปีตอน3เล่มแรกที่ผมอ่านเนี่ยมันจะมีความกดดันหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะซึ่งเล่ม4เล่ม5เนี่ยผมต้องขอชมก่อนว่าไม่ได้ค่อนข้างที่จะไปทางหนักหน่วงเพราะว่าตัวละครเริ่มมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะเริ่มมีความคิดที่ว่ากฎหมายไอ้คุนิฮาจิบุบ้าบอเนี่ยกฎหมายที่ผมมองว่ามัน what the fuck มากเนี่ยบางคนเขาเริ่มคิดในใจแล้วว่ากฎหมายนี้แม่งไม่ค่อยโอเคเลยสำหรับคนที่โดนเมินเนี่ยห้ามไปสนใจคนที่เป็นคุนิฮาจิบุอะไรอย่างเงี้ยส่วนน้องทันโปโปเนี่ยเริ่มมีความเข้มแข็งขึ้นเริ่มที่จะเผชิญหน้าแก้ปัญหาพยายามจะไม่ให้คนอื่นพลอยเดือดร้อนไปด้วยซึ่งอันนี้ผมโอเคมากน้องมีความเข้มแข็งน้องมีความ ใจสู้มากยิ่งขึ้นไม่ยอมแพ้กับไอ้กฎหมายห่าเหวนี่ซึ่งหลายๆตัวละครก็คิดในใจว่าเริ่มเห็นด้วยกับตัวน้องทันโปโปะแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกเหนือจากนั้นเพราะว่าหลายๆคนเขาก็กลัวนะว่าถ้าไปยุ่งหรือไปสัมผัสคนที่เป็นคุนิฮาจิบุเนี่ยก็จะโดนติดคุกไปเลยคือแบบผิดกฎหมายเลยอะไรอย่างเงี้ยเล่ม4เล่ม5เนี่ยในความรู้สึกของผมนะมันจะมีบางตัวละครที่ทำให้เรารู้สึกอ่านแล้วหงุดหงิดอยู่บ้างมึงทำไปทำไมมึงทำไปเพื่ออะไรซึ่งไอ้ตรงนั้นนั่นแหละทำให้เราหัวเสียเรื่องราวมันกำลังเข้มข้นนะมันก็ชวนน่าติดตามอยู่ว่าน้องทันโปโปเนี่ย จะสามารถ จัดการกับกฎหมายนี้ได้หรือเปล่ามีคนที่เข้าใจน้องทันโปโปแล้วพยายามแก้ปัญหาไปด้วยกับน้องแล้วแต่มันก็จะมีบางตัวละครนะครับที่ไม่เห็นด้วยและพยายามจะมาบังคับมาขู่เข็นซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะครับซึ่งจะอยู่ในเล่ม5เป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบเลยคือเข้าใจแหละว่าตอนเด็กตัวละครน้องเป็นยังไงตัวละครนี้ตัวละครในรูปนี้ผมเกลียดมากแล้วอันนี้ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมตัวละครนี้ถึง สั่งอันนี้ spoil นิดนึงนะครับทำไมตัวละครนี้เนี่ยถึงสั่งให้ทุกคนในห้องไม่มาโรงเรียนได้คือมึงวิเศษวิโสอะไรคือมึงไม่ใช่ผอ.คือมึงไม่ใช่อาจารย์คือมึงบังคับมึงโหดขนาดนั้นเลยเหรอในเรื่องก็จะนำเสนอให้เห็นว่าถ้าใครฝ่าฝืนกฎก็จะโดนถ่ายรูปโป๊อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นวิธีการที่ผมรู้สึกโอ้โหอะไรแบบมึงเกินไปอ่ะแล้วมันส่งผลกระทบกับตัวละครที่โดนกระทำด้วยไงสภาพจิตใจเขาก็รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบสุดๆจริงๆว่าเล่ม4นะตัวละครแม่ของลูกคนหนึ่งที่โดนจับเพราะว่าทำโปโปเนี่ยเขาไม่พอใจน้องทำโปโปเขาก็บอกว่ารุ่นพี่อ่ะเขาช่วยหนูนะในส่วนของคุณแม่เขาอ่ะไม่เข้าใจอ่ะก็รักลูกมากอ่ะเนอะไม่รับฟังเหตุผลของ ทันโปโปเลยและพยายามจะประท้วงโอ้โหก็ง่ายๆคือเป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบเหมือนกันน้องไม่ได้อยากเป็นคุนิฮาจิบุน้องเป็นคนที่ถูกสุ่มเลือกมา ถูกไหมแล้วน้องก็ต้องฟันฝ่าด้วยตัวเองจะขอใครช่วยก็ไม่ได้กลับมาโดนประท้วงโดนไล่แบบว่าคุนิฮาจิบุออกไปคุนิฮาจิบุออกไปเขามีการประท้วงเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นมาพลอยรับชะตากรรมแล้วตัวคุณแม่เขาอะเขาพยายามจะโทษน้องไงแกนั่นแหละทำให้ลูกฉันต้องติดคุกผิดกฎหมายอะไรเงี้ยมัน เป็นเรื่องที่ มันทั้งเข้มข้นสนุกชวนน่าติดตามแต่มันก็จะมีบางตัวละครที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด หัวเสียได้หลายอารมณ์อ่ะไม่รู้ว่ามีใครอ่านบ้างนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนิดหนึ่งนะถามว่าเรื่องนี้มันหนักหน่วงหรือ dark หม่นขนาดนั้นไหมผมคิดว่ามันครึ่งๆละกันคือมันจะมีบางช่วงที่ผมมองว่า มันก็พยายาม safe ลงบ้างนะคือไม่ได้หนักหน่วงเท่าเล่มแรกๆอ่ะเล่มแรกๆนี่ผมรู้สึกแบบโอ้โหแบบ สงสารน้องอ่ะพอมาเล่ม4เล่ม5น้องมีความเข้มแข็งมากขึ้นผมเห็นตัวอย่างเล่มต่อไปแล้วก็แบบ เล่ม6คือทุกเล่มเนี่ยเล่ม4ก็มีตัวละครคุณแม่ที่ไม่พอใจคุนิฮาจิบุเล่ม5ก็จะมีตัวละครนี้มาบังคับคนในห้องว่ามึงอย่ามานะมึงอย่ามาส่วนเล่ม6เป็นหัวโจกพยายามจะทำอะไรสักอย่างกับคุนิฮาจิบุคือทุกเล่มเนี่ยมันจะมีตัวละครแบบว่าเรียกว่าอะไรตัวละครประสาทแดกได้ป่ะตอนอ่านแล้วรู้สึกแบบน้องทันโปโปะก็อยู่เฉยๆน้องพยายามจะแก้ปัญหาน้องพยายามจะสื่อว่ากฎหมายเนี่ยมันส้นตีนแค่ไหนให้ทุกคนมาแก้ปัญหาไปพร้อมกับอยู่กับน้องทันโปโปะให้ได้แต่มันก็จะมีบางตัวละครมันทำให้เรารู้สึกแบบหัวเสียเหตุการณ์มันบานปลายเหตุการณ์มันวุ่นวายซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือเข้าใจว่าเขาอยากจะให้มันมีความตื่นเต้นระทึกขวัญมากขึ้นแต่ผมมองว่าแค่นี้มันก็เกินพอแล้วไงคือยิ่งมีตัวละครอะไรแบบนี้มาอีกอ่ะผมคิดว่ามันทำให้คนอ่านหัวเสียได้ง่ายซึ่งผมไม่รู้ว่าคนอื่นอ่ะคิดยังไงนะแต่สำหรับผมผมไม่ชอบเลยไอตัวละครแบบเนี้ยคือมันทำให้เราแบบหงุดหงิดเปล่าๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องคุนิฮาจิบุทัณฑ์โหดมนุษย์ล่องหน ทัณฑ์โหดมนุษย์ล่องหนเล่ม4ถึงเล่ม5นะครับปัจจุบันออกถึงเล่ม6นะครับแล้วเล่ม7กำลังจะออกเร็วๆนี้นะบายวิบุกิตนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？